มารัวมไปจนภัยเดินทาไปกับดอกหญาผ่าเพลิน The Experience ในอีกพีใหม่ล่าสุดที่จะนำพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ครังใหม่เพลินมวนมันลุยนาดินแดนแห่งเทือกเขาผูผ่าดหนึ่งในผูเขาที่ีคามสวยงามที่สุดที่ซ่อนตัวอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูกรควยกับดอกหญาผ่าเพลิน The Experience ไไถสถานธรรมบรมที่เคารลบวันนี้ดอกหยาสติโอจะพาพทุกคนเป็นโพิจรณภัยเีิดเพลิดเพลินอยู่ที่ภูผาดาึ่งมีความสูงถึง1 4 3 5เมตรตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูเขาห่วยสายเวลาในการเดินทางส5.19กิโลเมตรหรือรลวๆเก่วโมงสิ่งคมพิเศษของภูผาใดเป็นอย่างไรคนจะต้องไฝ่ก็ย้อนว่าผาใดตั้งไกลกับผููสร้างภูผ,ผาดาวนางนอน เขื่นเป็นน้ำางืมตาสาวาป่าแปกคูเ้านางซึ่งบรรดาผู้เหล่านี้เป็นมีบิวชวทัดที่มีความสวยงามตั้งอยู่ในเขตบริเวณเดียวกันเป็นผู้บริวาลที่นอนอยู่ในเทือกเขาอุทยานแห่งซาตผู้ขาพ่วยภูเขาที่มีเรื่องเล่ามีตันานที่ก้าวขานกันมานานแสนนานคนตะนิกาล้า อยู่ที่เพื่อนกลัจะเดินทางไปที่ผ่าดเนาะกับโรงแรมพักเป็นดีเอ็กซ์เทร์ีนนาวเพราะแหวกินก่อนเนาะก็ขึ้นไปว่าอยู่ที่มัสึมิงกินเนาะส่สั่มัเลิก Hello Good morning everyone Today I'm gonna go to ผ่าดโอเคได้้แบบนี้เลยปลาสุ่มเนาะร้านละเพลงร้านละเพงร้นอะไรกันไอจกี้วะดิลโอ้ยหนวไสิองษา สวัสดีทุกคนสบายดีตอนนี้ลราอยู่ที่บ้านบางเืนตอนนี้มันเฮาสิ of แผ n ไฟที่ขึ้นไปภูผาใดซึ่งผ่านในวังน้สวยงามที่สุดเลยตั้งอยู่ในอุทยานแห่งสัตว์ผูขวย็นทีมงานทฮาวทุกคนต้องตอนนี่มาเลย มือตอนขึ้นหน้าตาแต่ละคนสดใสงามผิวพันธ์พองใสออร่าต้องใส่เลยนาะต้ใสสดใสกันได้สดใส่ต้องใสเนี่ถ้าเบิ้งตอนลงมานว่าหน้าตาแตะจุดเนี่ยจืดหน้าแต่เด้อมมอนีิถ่ายไว้ก้อนนี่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 จืดหน้าหน้าตาไว้เนาะเดี๋ยวลงมาสิเบิ้งมาน้าตาสดใสขางเก่าบอเนาะเอาตอนขึ้นนะเซฮ่ยเซฮ่ยเบิ้งหน้าตาสดใสสดใสเบริบนบตอนนี้นี่นอนหน่อยแต่นอนนะ ดูหน้าตาทุกคนตกไอตุกงเขาไปอกิดตุกเบียวคนงามรอรอนี่กก เมเขาจะเมไปเาจะเริ่มเจอดแล้วนี่ทุกคนสุดใส่หลายตอนกำลังชี้ขึ้นโลบโฮสเบอร์เซอร์ไรเออกลวนะเอนรูจี้คอยเวลายไปนั้นทุกคนสุดใส่ลายเดี๋ยวถ้าถ้าเบิรงตอนลงมาตอนลงมาสเปรยเท่าไหร่เนาะสุดใส่สุดใส่ การไปตั้งแคมป์ที่ถึงผู้พาดในครั้งนี้ปิดมือที่หลายคนอยู่ในกลุ่มรอคอยมานานแสนนานเราจะใช้เวลาถึง2วัน1คืนนั่นก็คือวันที่เ9กและวันที่ 30. พฤศจิกายน2ิ2 5และนี่คือบรรยากาศของทีมงาน,นยางจากบ้านบางเหือไปสู่จุดเป้าหมายนั่นก็คือจุดที่จะขึ้นไปนถึงผู้พาด้แตจะทอดยางฟ่าแล้วหนออีกบนหนึ่งขออดต้นยางอีกหนึ่ง จอยไฮตอนนี้ฮ<ว>อดเ,เ,เกินเซ้าเปอร์เซ็นล่ะเมื่อกี้ไปกดร e คอร์ตอน,<ว>นนี้ฮอตจุดผัก่อกร้เ<ไ>ป้าให้อีใหนึ่งก่อนสิไปฮอตปลอแปะคผูมว้าวสวยมาก ปาแปลกแล้วปาแปลกแล้ว,ลวนี่ก็แบกินข้าวก่อนหอมเลยพลอยแห้หม,มขอตึง่างกั

ของเผาเลย e จสซี่โล่ใหาฮัลโหลฮัลโหล everyone Yes hi everyone hi how's t e n how do you feel yes yeah, you great อ้ยตายออีกจอมหนึงอ ไอ้จอดขนมบอกให้แน่ขนมกลาเลิกหน่าเลิกสั่นละ ตอนนี้โมงนี้สระลังเฮดแตงอยู่ทัวร์กินอยางดีกว่ายางดิคมห่าหันสดเด้อสดเด้อห่าหันเลยทีวยบอผลเบอร์คอมเมนต์มาในเดิอมาคุณใดท่านหนาเจดีเจมนูเวดีพูดเท่าวะ ยังไงคะคุณพี่ทอดจีนแดดเด่ยวทอจีนแดดเเนาะแซ่บเนาะโอังคูดังผาอได้กินแต่จีนเนาะอันนั้นเป็นอย่างไรนะเวียนาแจ็คอััเป็นพวกเป็นอย่างกุ้มเป็นอย่งไอู้อันนี้กัยังวนไข่เคื่องอยู่บอวนไข่เคื่องกันเนาะมาขายคื่อซากเบือเด้อด้ไหนา รมันติคแท้ี <Labor ator> <fi> ิวสองทัซิอะไรเนาะรบันสิก่อหาอิสาเด้เขาป้ามือนนี่นะเอาตัวนี้เด้อนักลักินข้าป่าเด้อดูหิวโหยอันนี้แก๊งดาวโยโรเลงเด้อเด้ออันนี้เขากินเขาอันนี้เขาแกมบ้เยอะอันนี้กินก๊บตาพุงน เห็นบอสจอดสีฟ้านะอ้ก็ไปเห็นอยู่นะมองสาวยี่างหน้าโดยหนาวคุณบ้าว้าดอกหยาดเราจะสวยงามไปฮิตยังผ่าใดสำหรับแอดมินการไปผ่าใดมีไฮไลท์ี่เด็ดหลายอย่างที่ท้าทายนั่นก็คือไปพยนภัย ฝึกความเพียรฝึกความอดทนในการพึ่งพาตนเองเพื่อไปพิสิยยอดเขาอันสูงถึง1,400กว่าแมตรกไปพบมวเพอนใหม่ๆไปซึมซับบรรยากาศไปเบิงทะเลหมอกไปเบิงพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าไปเบิงวิวทูทัศน์องศาและพิเศษที่สุดก็คือไปเบิงดอกหญ้าที่มีควมง,งามโดดเด่นตั้งตา่ง,งาอยู่ทงผาใด ตรนี้ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจในการพิสิทธิ์ผ่าดายเกาจะลงไปนะเนาะอนนั้นคือจะเดินทางไปท่าละอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง YouTube ดอกหนาสุดโอรีเดอร์เนาะทักการเบิงสลาคดีผู้ขว่วยใไบปไปนี้ตามฮอน์พิเกินไัยแฟนตาซีสุดลี้ลับที่อุทย่งานแห่งซาตผู้ข,ขวยวยตะพอกันบ๊ายบาย